ก็วันนี้นะคะก็มี คนที่ติดตามอยู่เขาบอกว่าให้ สอนวิธีการเย็บจักรอุตสาหกรรมให้หน่อย ก็บอกว่าขอมาให้ทำสองสองเที่ยวแล้วเราก็ไม่ได้ทำนะคะ พอดีวันนี้เรากำลังจะเย็บยางยืด ก็เลยจะทำให้ดู ว่า วิธีการเย็บทำยังไงก็จะสอนแค่วิธีการเย็บแล้วก็ เหยียบจักรนะคะร้อยด้ายร้อยเข็มก็ เดี๋ยวคลิปจะจะไม่พอเพราะว่าคลิปเราก็ใช้ได้สั้นๆตอนนี้ก็มาดูสวิตช์ไฟ มีสวิตช์ไฟเปิดปิดนะคะแต่เดี๋ยวเราเปิดแล้วก็เปิดสีดำ สีดำแบบนี้ แล้วก็ด้านล่างนะคะที่เรา เหยียบจักรก็จะประมาณนี้ นะคะ เหยียบจักรก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเราก็จะเย็บให้ดู ไม่ยากค่ะจะต้องใช้มือเท้าสัมผัสกัน ได้ยินเสียงจักรนะคะง่ายๆค่ะ แต่ว่าต้องใช้เวลาฝึก การที่เราฝึกก็จะเหยียบตรงๆก่อน เวลาที่เราฝึกเราก็จะเหยียบตรงๆก่อนแบบนี้ แล้วก็จะมี กด ถอยหลัง เราก็จะกดตัวนี้ใช้มือขวากดตัวนี้ จักรก็จะถอยหลัง เห็นไหมคะ เดินหน้า ถอยหลังก็จะประมาณนี้ เราก็อยากจะทำคลิปยาว ไม่ผ่านกฎเราก็เลยทำยาวไม่ได้ นี่แหละค่ะ ใกล้ๆถ่ายวิดีโอคนเดียวก็จะทำลำบากนิดนึง ก็จะมีการเย็บยางยืด นะคะก็ก็มีเท่านี้แหละค่ะ ก็ไม่ได้มีอะไรก็มีเราเรามีจักรแล้วก็รู้จักการ อยู่กับเราอะเราฝึกบ่อยๆก็จะเป็นไปเองส่วนด้าย ก็จะร้อย ลงมาแบบนี้ จากนี้ค่อนข้างเก่าแล้วนะคะใช้นานมากแล้ว ยี่สิบสามสิบ ปีแล้วค่ะ แล้วก็ นี่แหละค่ะ เราก็จะดูไปเรื่อยๆทำบ่อยๆ ทุกอย่างที่อยู่กับเราใช้เวลาฝึกบ่อยๆบ่อยๆก็จะชินไปเองแล้วเราก็จะคล่องมือไปเองนะคะ ก็ให้ดู ดูไปเรื่อยๆ แล้วเราก็จะ ถ่ายคลิปตัดเย็บเสื้อผ้าวิธีการตัดวิธีการเย็บให้ดูเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ มีคนบอกมาว่าให้ สอน เกี่ยวกับอุปกรณ์การตัดเย็บเสื้อผ้าด้วยว่าเราต้องเตรียมอะไรก็ยังไม่ได้ทำนะคะ เอาตั้งไว้ตรงนี้ให้ดูว่า เราเย็บ ยังไงนะคะ เราตั้งเย็บยังไงนะคะ สามสิบนาทีแล้วนะคะ นี่ค่ะ ถอยหน้าถอยหลังหรือไม่ถ้าเราจะเหยียบเร็วเราก็กดไว้ แต่ถ้าเราจะหยุดเราก็ใช้ส้นกดลงมาแบบนี้ เข้าใจนะคะ ใช้เวลาเหยียบเราก็เหยียบไปด้านหน้าแบบนี้ค่ะ อยู่ที่เราตั้งจักรด้วย แล้วเวลาเราจะหยุดเราก็กดส้นลงมา แต่ไม่ต้องทำแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะเป็นไปเองคล่องไปเองค่ะ ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ